สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักสุภุสุคนนะครับวันนี้เช้านี้นะครับเราก็จะได้นำพาพ่อพี่น้องเรา มาพบมาพ้อกันกับ ทะเลหมอกอีสานนะครับอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกริน ตื่นเช้ามาก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ โอ้ยหมอกนะครับน้ำหมอกครับพี่น้องครับ น้ำหมอกเต็มที่นะครับอากาศเย็นๆ ตอนเช้าๆนะครับ รถแล่นไปแล่นมา อากาศตอนเช้าครับพี่น้องครับ ในบริเวณป่ายางนี่ เอ้ย นะ ฝนลิ้นนะครับ อาการลิ่นลิ่น หมอกลงแห้งนะครับเมื่อคืนนี่ฝนลิ่นเมื่อคืนนี่กะ มันจะมีอาการแบบนี้แหละครับตื่นมายามเมื่อเช้า นะ หลังจากที่ผมห่างหายนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปดนนะครับเป็นอาทิตย์แล้วนะครับนะเมื่อนี้ก็ ถือว่าเป็นมื้อแรกนะครับที่ได้ถ่ายคลิป นะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ นะมืดตึ๊บเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปทางใดก็ มีแต่หมอกนะครับคือทะเลหมอก เต็มที่เต็มแดนอยู่เลยครับ ทางพูนคือทางพีบ่น้อพี่น้องเฮา น้ำหมอกเต็มที่เลยนะครับตอนนี้ มืดตึ๊บ อ่า มองไปทางใดทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็มีแต่หมอกครับหมอก น้ำหมอกมันลง หมอกย้อย มืดคือคือเลยครับพี่น้อง ฝนตกลิ้นก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เมื่อคืนนี้ บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ปรากฏการณ์ เกิดขึ้นนะครับ แทบจะมองไม่เห็นรถเลย นำถนนหนทาง นี่ บ่เห็นรถแล้วครับ เว้ยหมอกครับหมอกลงแห้ง พี่น้องเอ้ย หมอกยามเช้าครับ หมอกยามเช้า เอานะครับให้เบิ่งให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาชมมาเบิ่ง นะถ่ายให้เบิ่งให้ชมนะครับพบพอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ